สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ TFT Set เก้า patch สิบสามจุดหนึ่งสาม คอมเล่นแล้วรอดนะครับ กูกูพูดสลับกัน ในวันที่ผมอัดนี้นะครับ จะเป็นหลังจากที่เราผ่านมรสุมดาเวนกันมาแล้วนะครับ ก็คือจะไม่มี Legend ดาเวนอัพเลเวลแปดปุ๊บ และทำตัวละครสี่บาทสามดาวอีกต่อไปแล้ว เราเลยได้เล่นปกติกันสักทีนะครับ เราเลยได้เล่น comp เล่นรอดกันเหมือนเดิม ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมี comp นะครับมากมายที่เล่นแล้วรอดในปัจจุบันมาให้ดูกันนะครับ โดยเราจะมาเริ่มกันก่อนเลยนะครับที่ comp แรกครับก็คือ comp Aphelios Freljord โดย comp Aphelios นะครับถึงแม้ว่า Aphelios จะโดน nerf มาแล้ว แต่ก็ยังค่อนข้างเล่นได้ดีอยู่ครับและ comp นี้นะครับจะเป็น comp ที่ค่อนข้างเล่นง่าย ถึงแม้เฟนะครับจะค่อนข้างโดน nerf เรื่องพวกของความแรงของ skill แต่ว่าตัวละครส่วนมากนะครับใน comp นี้ยังเล่นได้ดีอยู่ ทากอนนะครับได้รับ buff มาหลายๆคนนะครับจะเปลี่ยนเป็น Dead Eye สี่ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบ Dead Eye สี่ สักเท่าไหร่ เหมือนกับ Dead Eye สี่ เวลาเราใส่ Akshan หรือว่าเราใส่ Urgot มานี่นะครับผมคิดว่าต้องรอ patch ที่แบบ Urgot ได้ buff Akshan ได้ buff ก่อน ถึงจะดีกว่านี้ครับ comp นี้ครับก็คือเหมือนเดิมเป๊ะเลยเล่นแบบเดิมเป๊ะเลยก็ได้อยู่เลยนะครับแต่นะครับ Aphelios นะครับถือกุนสู้ต้องมีนะครับไม่งั้นจะหลับมากพี่แกจะตีช้ามากๆใส่คู่กับ ไอ อี ใส่คู่กับ Giant Slayer ได้หมดเลย comp นี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ Last Whisper นะครับเพราะว่าเราจะมาคู่กับ Freljord ถึง สาม ตัวนะครับเซจูนี่ลิซันดาแล้วก็แอสครับจะมีความสามารถในการเรียกพายุน้ำแข็งทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับโดนเจาะเกาะกายภาพแล้วก็เจาะเกาะเวทไป มารวมกับพวกทากอนนะครับทากอนได้รับ buff มาค่อนข้างดีก็คือใส่โซลกะทาริกแล้วก็ Aphelios นะครับท้ายเกม ถ้าคุณเจอตัวละครแพงๆอาจจะเป็นไฮเมอร์อาจจะเป็นเอทอกอะไรเพิ่มเติม สามารถเอาโซลกะออกลดทากอนไปลบหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวละครอื่นเข้ามาแทนได้นะครับท้ายเกมนะครับเช่นกับไซออนก็จะเป็นตัวละครแท้งที่ดีมากๆแต่นะครับตัวละครหลัก Aphelios นะครับใส่ของตามนี้ได้หมดเลย หรือจะทำการ flex ก็ได้นะครับที่สำคัญมีแค่กุนซูเซจูนี่ครับใส่ของแท้ปกติทั่วไปพยายามวางเซจูนี่นะครับให้ใกล้กับ Aphelios เพื่อที่ว่าจะได้ทำการโดน debuff จากเซจูนี่แล้วก็ติด damage เพิ่มเติมจาก passive ของเซจูนี่ด้วยของแท้งที่เหลือนะครับถ้ามีก็ลงให้ไซออนนะครับ Legend นะครับจะเป็นทวิตเฟสเนื่องจากว่ากุนซูนะครับค่อนข้างสำคัญมากๆ ถ้าคุณจะมา comp นี้ครับ Legend ทวิตเฟสยังใช้ได้ดีเสมอ สมมุตินะครับถ้าคุณได้ซีกหรือว่ามีสิทธิ์ในการทำซีกนะครับยังทำได้อยู่ซีกนะครับถึงจะโดน nerf มาค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับใส่ไม่ได้เลยแอดนะครับจะเป็นตัวละครถือซีกก็ได้ เพราะว่าสามารถวางหลังเข้ากับ Aphelios ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวไม่จำเป็นต้องใส่ซีกแล้วครับเพราะซีกนะครับจะเน้นบวกพลังโจมตีให้กับตัวละครถือแทน แล้วก็โดน nerf เรื่อง buff ให้กับเพื่อนข้างๆมานิดนึง ซึ่งแอดนะครับช่วงท้ายเกมไม่น่าจะมี damage พออะไรขนาดนั้นต่างจากพวกเจสอะไรแบบนี้ที่จะคุ้ม แต่แอดนะครับก็ยังเป็นตัวถือซีกได้อยู่ ของที่เหลือนะครับก็ลงให้กับตัวละครแทงให้หมดเลยครับถ่วงเวลามากพอให้ Aphelios นะครับทำการยิงไป ส่วนจินนะครับจะเป็นตัวละครถือของต้นเกม จินจะเป็นตัวละคร Dead Eye ด้วย สามารถถือของได้ดีมากครับ ถ้าจินไม่มาหรือว่าคุณเจออาร์คชานเยอะนะครับก็ให้อาร์คชานถือไปได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าถืออาร์คชานนะครับต้องเน้น position นิดนึงให้อาร์คชานนะครับ skill เล็งไปโดนตัวละครไกลสุดของฝั่งตรงข้าม comp นี้นะครับจะทำการ level up นะครับแบบปกติไปเลย ขอเตือนเป็นหมายเหตุเหมือนปกติเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็น guide level up แบบพื้นฐานนะครับ คุณอาจจะ level up เร็วกว่าที่ผมบอก อาจจะช้ากว่าอะไรตามจังหวะได้หมดเลยนะครับ ตาม legend ที่คุณหยิบคุณอาจจะหยิบเอโซมาแล้วอัพเร็วกว่าชาวบ้านก็ได้ อาจจะมีบาทแล้วต้องรีบอัพอะไรกว่าชาวบ้าน อันนี้นะครับก็แล้วแต่เลยผมจะมีเป็นไกด์แบบนี้มาให้เป็นพื้นฐานนะครับก็คือต้นเกมนะครับสองขีดหนึ่งถ้าคุณนะครับบอร์ดเก่งตัวละครสองดาวรู้สึกชนะได้ชนะให้ยาวๆเลยนะครับใน stage สองเพื่อที่จะได้เก็บ win streak นะครับได้ตังค์ติดต่อกันจากการชนะติดต่อกัน ถ้าคุณนะครับตัวละครหนึ่งดาวเยอะไม่มีตัวละครอัพเลย ไม่มีไอเทมเลยไอเทมน้อยมีแต่ตังค์ทำการแพ้ไปเลยนะครับพยายามทำให้ตัวเองแพ้จะได้ตังค์โบนัสนะครับจากการ lose streak หรือว่าการแพ้ติดต่อกันสามที่สองนะครับทำการอัพเป็นเลเวลหกสามารถสุ่มเล่นนิดนึง ถ้าคุณแบบมีตัวละครเป็นคู่เยอะเกมจับคู่ อาจจะได้แบบเป็นทาริกสองดาวเป็นโซลกาสองแอสสองอะไรอย่างนี้ สุ่มได้นิดนึง แต่ถ้าคุณไม่มีเลยนะครับทำการค่อยๆเก็บตังค์อีกนิดนึงครับไปเลเวลเจ็ดที่สี่ขีดหนึ่งแล้วก็ทำการอัพเลเวลเจ็ดนะครับเลเวลเจ็ดเอาไว้จริง สามารถสุ่มจนกว่าจะเจอ Aphelios หนึ่งตัว หรือว่าเซจูนี่หนึ่งตัวก็ได้ แต่ว่าอย่าสุ่มเยอะเกินครับแต่ถ้าคุณเล่นได้ปกติครับเลเวลแปดก็เป็นห้าขีดหนึ่งอาจจะช้ากว่าหรือเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับจะมีแบบหนึ่งนะครับก็คือแบบที่สองนะครับก็เป็น Aphelios Ionia ส่วนตัวนะครับปัจจุบันเราไม่ค่อยเล่นเป็น Aphelios Ionia กันละเราจะเล่นเป็นไคสะซะมากกว่า ซึ่งผมก็มีแต่ว่าถ้าคุณมี Aphelios คุณต้องการเล่น Aphelios มีของ Aphelios อะไรแบบนี้ และคุณเจอตา Ionia เอาไปให้ Aphelios นะครับและ comp ท้ายเกมจะเปลี่ยนนิดนึงเป็นแบบนี้ครับการที่ Aphelios นะครับเป็น Ionia ปุ๊บจะค่อนข้างเก่งพอสมควรเนื่องจากว่ายาสุโอะอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างที่จะไม่ได้โดน nerf อะไรเลยพวกไอโอเนียเราสามารถนะครับเล่นเป็นไอโอเนีย Aphelios ได้ การที่ Aphelios นะครับเป็นไอโอเนียการใส่ตาไอโอเนียนะครับจะเพิ่มโบนัสความโจมตีให้เวลาได้รับ buff ไอโอเนียนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าคุณมีไอโอเนียหกนะครับเราจะเล่นเป็นไอโอเนียหก Aphelios จะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์บวกกุนซูอะไรแบบนี้จะค่อนข้างเก่งมากๆครับและใน comp นี้ถ้าเป็นแบบไอโอเนียคุณจะมียาสุโอะเป็น carry รองด้วย หรืออาจจะมีตัวละครอย่างอาริเป็น carry รองลองลองมาอีกก็ได้ ซึ่งไอโอเนียนะครับผมชอบมากกว่า แต่ว่าเราจะมาไม่ได้ทุกตา เพราะว่าบางครั้งคุณแบบถึงจะเอาเอิร์ฟมาลุ้นได้ตาไอโอเนีย บางครั้งอาจจะแบบไม่ได้ไอโอเนียเลย หรือว่าอาจจะเป็นตาของตัวละครอื่นอะไรแบบนี้ก็ได้ครับนะครับสองแบบให้เลือกแบบ Freljord Aphelios หรือว่าแบบเป็นไอโอเนียนะครับเลือกได้ตามใจชอบได้เลย ต่อมานะครับเป็น comp ท้าดวลครับผมท้าดวลตอนแรกผมจะเล่นเป็นคาริสตาแต่ว่าคาริต้านะครับต้องบังคับ สาม ดาวมากๆ เลยต้องบอกไปก่อนนะครับถ้าคุณจะเล่นแบบนี้ก็ได้และเป็นคาริสตาแบกแทนไคสะก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าคาริต้านะครับควรจะต้องเป็น สาม ดาวมากๆ ไม่งั้นนางจะสู้ไม่ค่อยทัน นางจะไม่สามารถชักกระตุกได้มันจะช้าไปหน่อย ถ้าคุณเจอไคสะเยอะกว่าคาริต้าอะไรแบบนี้ไคสะเร็วก็เล่นเป็นแบบนี้ได้เลยครับ อันนี้นะครับถ้าใครชอบเกวนอันนี้ผมมีเกวนอยู่ในทีมนะครับเกวนได้รับ buff มา แต่ว่าปัจจุบันนะครับเกวนยังค่อนข้างกึ่งกึ่งเป็นตัวประกอบในทีมซะมากกว่า ยังไม่ใช่ตัวละคร carry แบกได้ ต้องได้ buff อีกนิดนึงอีกนิดนึงจริงๆ comp นี้นะครับจะใช้เป็นท้าดวลหกนะครับมาบวก โดย comp นี้นะครับจะใช้เป็นท้าดวลถึง หก ตัวนะครับไคสะคาริต้าโอวาวิกเอเลียนแล้วก็ซามิล่ามาบวกกับเชนนะครับติดไอโอเนียแล้วก็มาบวกกับเกวนนะครับจะได้ติดเป็น Shadow Eye ให้กับคาริต้าแล้วก็เกวนเองด้วย ซึ่งเกวนพอได้รับ buff มานะครับสามารถถ่วงเวลาได้นิดนึง comp นี้ครับไคสะเป็นตัวแบกก็ตามของเลยครับจะเป็นกุนซูโมเรโลเป็นหมัดคริอะไรได้หมดเลยแทงหลักนะครับเป็นเชนน่าจะถึกสุดแล้ว แล้วก็ตัวละคร carry รองหรือว่าหลักก็ได้ครับตามของที่ได้ก็จะเป็นยาโซโอะครับ comp นี้เน้นจบไว ถ้าคุณได้ตัวละครตามบอกนี้นะครับสองดาวหมดเลย สามารถ top สี่ได้สบายๆเลยครับ เพราะว่าค่อนข้างตีเร็วกว่าชาวบ้าน สามารถจบเกมก่อนที่ตัวละครฝั่งตรงข้ามนะครับจะใช้ skill ได้ด้วยซ้ำถ้าคุณได้ตาท้าดวลนะครับก็เอาซามิล่าออกก็ได้ ถ้าเล่นเป็นหกอะนะใส่แบบเป็น Aphelios อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะใส่กับเบลเวตอะไรได้หมดเลย ถ้าคุณไป แปด ได้เป็นท้าดวลแปด หรือว่า Challenger แปด ขอโทษนะครับ Challenger มันคือท้าดวลแล้วผมเรียกทับกันก็เล่นได้นะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าคาริต้าสามดาวเร็วก็เป็นตัวแบกแทนไคสะไปเลยก็ได้ Legend นะครับเป็นทวิตเฟสต้องการของนะครับกุนซูอะไรพวกนี้ดูดเลือดให้กับโอสำคัญมาก ตัวละครสีของนะครับ ถ้าได้เป็นวาวิกหรือว่าซามิล่าก็ได้ครับทำการเลยว่าแบบปกติได้เลย ไปหาตัวละคร สี่ บาทนะครับท้ายเกมให้เยอะๆที่เลเวลแปดเลยครับ ต่อไปนะครับคล้ายๆกันที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับก็คือเป็น comp ไอโอเนียไคสะ comp นี้นะครับจะคล้ายๆกับ comp ท้าดวลหรือว่า Challenger เมื่อกี้ต่างแค่ว่าเราจะให้เป็นไอโอเนียแทน แล้วก็เป็นตัวละครเดิมครับเป็นไคซาแบกกับยาซูโอแบก meta นี้นะครับไคซากับยาโอนะครับค่อนข้างที่จะแทบไม่โดนแตะอะไรเลย ตัวละครอเฟเซริทีโมโดน nerf หมดเลย มีไอ้พวกนี้ครับรอดและพอรอดปุ๊บมันเลยเก่งขึ้นปุ๊บเลยนะครับซึ่งไคซานะครับถ้าคุณได้ตาไอโอเนียก็แบบเดียวกันครับจะได้โบนัสความเร็วโจมตีนะครับเป็น สามสิบสาม ถ้าเป็นหกไอโอเนียปุ๊บก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบหก นอกจากว่าไคซาจะตีเร็วก็จะได้ mana เพิ่มขึ้นไปด้วยตอนติด buff จากไอโอเนียนะครับ buff วิญญาณ ซึ่ง comp นี้ครับก็เหมือนเดิมโอนะครับก็เป็นตัวละคร carry รองหรือหลักเชนเป็นแท้งเหมือนกับ comp เมื่อกี้เปี๊ยบเลย ต่างแค่ว่าเราเราตัวละครท้าดวลนะครับออกนิดนึงใส่พวกไอโอเนียนะครับอย่างพวกอาริคาม่าหรือว่าเซตนะครับ comp นี้ถือว่าเก่งมากๆ ตัวละครที่ของนะครับก็เป็นซามิล่า Legend ก็เป็นทวิตเฟสนะครับเหมือนเดิมเพราะว่ากุนซูของต่างๆสำคัญกับพวกไคซากับยาโอะมากครับทำการเลยว่าแบบปกติได้เลยครับอย่างที่บอกครับแบบปกตินี้จะมาเลยว่าแปดได้ดีสุดครับถ้าคุณไม่เจอตาไอโอเนียนะครับในนี้จะเป็นถึงแม้จะเป็นไอโอเนียเจ็ดแต่ว่าทางเทคนิคครับถ้าคุณไม่เจอตาไอโอเนียแต่คุณเจอไคซาเยอะคุณเล่นไอโอเนียมาตั้งแต่ต้นเกมไม่ได้เล่นเป็น Challenger ก็มาแบบนี้ได้เหมือนกันครับแค่ถ้าไคซาไม่ได้ติดตาไอโอเนียเนี่ยอาจจะยิงช้ากว่าเดิมนิดนึงแต่ว่าส่วนมากครับค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยทีเดียว ต่อมาครับเป็น comp น็อกซัสครับผมน็อกซัสค่อนข้างที่จะพังงาดในเซตนี้มากๆครับในตอนนี้ใน patch นี้เพราะว่าไม่มีอะไรโดน nerf สักเท่าไหร่เลยแล้วก็ comp น็อกซัสนะครับเป็น comp ที่ snowball หรือคือแบบถ้าคุณชนะคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับจากความสามารถของน็อกซัสที่พอฆ่าใครปุ๊บแบบชนะ fight ปุ๊บตัวละครเราจะได้ buff ไปด้วยจะเป็นน็อกซัสดาเลียนะครับถือของกายภาพคาตาถือของเวทโดยผมจะมีการเปลี่ยนแปลง comp นิดนึงนะครับก็คือเราจะมาผสมกับพวกอาเซียดาเลียคาตาลิน่าครับมันจะเป็นพวกกองหน้ามันจะมันจะเป็น damage ทางฝั่งกองหน้าของทีมเรา มันอาจจะโดนซีซีอาจจะโดนโชคร้ายโดน stun อะไรยาวๆ แล้วก็ตายเร็วก็ได้ เรานะครับสามารถมี carry ตัวที่สามสำรองนะครับอาเซียจักรพรรดิไก่ยืนอยู่ด้านหลังได้สบายเลย ซึ่งอาเซียนะครับพอจับมาลงกับนาซัตปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นชูริมาสามพอดีคาซิโอเปียอาเซียแล้วก็นาซัตครับเป็นชูริมาสามซึ่งอาเซียก็จะได้รับ buff ชูริมาไป ซึ่งนอกจากนะครับเรามารวมกับสเวนปั๊บเนี่ยเราก็จะมีเป็น strategy สองอีกด้วย ซึ่งโคตรดีเข้าไปใหญ่ พอมารวมกันครับ comp นี้นะครับจะมี carry ถึง สาม ตัว ถ้าคุณเกิดได้ก็จะดีมาก ตัวละครสีของนะครับเป็นเซตไว้จะดีมาก ซึ่ง comp นี้นะครับถ้าเป็นน็อกซัสเนี่ยต้นเกมพยายามชนะ ติด Noxus ให้ได้ คุณอาจจะเจอคาตาเร็ว อาจจะเจอดาเลียสเร็ว และคุณสามารถติดเป็น win streak ต้นเกมก็ได้ เพราะว่าคุณ เพราะว่าถ้าคุณสามารถชนะต้นเกมได้ คุณก็จะแบบได้ทีโบนัส buff ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ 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 พอช่วงกลางเกมคนอาจจะได้แบบ augment ลุงคนอาจจะรีบกดเลยว่าอ้าวเจอตัวละคร สี่ บาท ห้า บาท อาจจะเริ่มชนะยากนะครับและนะครับการที่คุณเล่น Noxus ชนะประมาณสัก ห้า คนก็พอ เหลือคือได้ buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นก็พอแล้วครับ comp นี้ครับ ถ้าคุณสามารถทำดาเลียสสามดาวกับคาตาลิน่าสามดาวได้ด้วย คุณมีสิทธิ์ top สาม top สอง ได้สบายเลยครับ เพราะว่า damage จะเยอะมากๆ ยังไม่รวมอาเซียที่ไม่น่าหายากเกินไปอีกด้วย comp นี้ครับทำการ roll ที่เลเวลเจ็ดในกรณีที่คุณเจอดาเลียสกับคาตาลิน่าเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเจอมา สาม ดาวเนี่ยจะดีมาก แต่ถ้าคุณเล่นปุ๊บแล้วครับแล้วแบบดาเลียสมาแค่แบบ สอง ดาวแล้วหายไปเลยไม่มีอีกเลย คาตามาแค่แบบ สอง ดาวแล้วไม่มีแบบตัวอื่นเลย ไม่ใกล้เคียงการเป็น สาม ดาว ขึ้นเลยว่า แปด ได้เลยครับ ไปหาไซออน หาอาเซีย หานาซัส หรือบางครั้งอาจจะใส่เอท็อกไปด้วยก็ได้ครับ แต่ว่าส่วนมากครับจบแบบนี้จะดีกว่า ถ้าเป็นแต่ก่อนเราจะใส่แบบเซตใส่กับเอท็อกใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่าเซตนะถ้ามันไม่ได้เป็น สาม ดาว ไม่ได้มี item จะแบกยาก เรามาเอามาใส่กับอาเซียจะง่ายกว่าเยอะครับ และการติดชูริมาค่อนข้างดีไปด้วย ต่อมาครับก็คือเป็น comp มาเลนนี่แหละครับ เป็น comp จักรพรรดิไก่ชูริมานะครับ จักรพรรดิไก่ตอนนี้นะครับไม่โดน nerf อะไรเลย และก็ได้รับ buff มาด้วย แต่จะเป็นทางชูริมาเจ็ดกับ เก้า ซึ่งอันนี้ก็คือบางรอบคุณอาจจะไปถึงก็ได้ครับ แต่แบบนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชั่นที่ผมชอบเพราะว่ามันเล่น safe ที่สุด จะเป็นเอาจักรพรรดิไก่นะครับชูริมาอาเซียมาบวกกับเดมาเซียเซียเซียเหมือนกัน โดย comp นี้นะครับอาเซียก็จะเป็นตัวแบกเหมือนเดิมครับใส่กุนซูดาบช็อตของเวทว่าไปนาซันนะครับจะเป็นตัวละครแท้งหลักเพราะว่ามันสามารถแทงได้ดี และค่อนข้างมี damage ไปด้วย และตัวละคร carry รองนะครับก็จะเป็นลักลักนะครับใน comp นี้นะครับจะสามารถติดเป็นเดมาเซียสามเป็นหัวหน้าได้ด้วย สามารถใส่กันเบสหมัดครีชิ้นหนึ่งแค่ สอง ชิ้นพอ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับพอคุณมีกาเลนมี เจ โฟ หรือว่าจาวันบวกกับลักปั๊บเดมาเซียปั๊บเนี่ยลักเป็นตัวละครแข็งแกร่งสุด ถ้าแบบมี item มันก็จะเป็น item ทองชิ้นหนึ่งด้วย ซึ่งจะโคตรดีเข้าไปใหญ่ ซึ่งเราสามารถวางลักนะครับติดกับอาเซียได้ด้วยในกรณีที่เป็นหัวหน้าเดมาเซีย บวกเกาะกันเวทสักนิดนึงก็ได้ครับ แต่ถ้าแบบฝั่งนั้นแบบมีทีโมมีตัวละครแบบจะเล็งตัวละครเป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้ก็วางกระจายกันก็ได้ครับกองหน้านะครับนอกจากนาซัสก็มีอย่างที่บอกครับมี เจ โฟ มีสเวนมีกาเลนเราจะใส่เป็นทีโมเข้ามานะครับเพราะว่าถ้ารวมนี้นะครับจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ strategist ถึง สี่ เลยทีเดียว ซึ่งจะให้โล่แล้วก็พลังเวทในแต่ละ สอง แถวหน้า สอง แถวหลังเยอะมากๆครับจะโคตรดีเลยทีเดียว Legend นะครับอันนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่า เวอร์ชันเมื่อวานวันก่อนที่ดาวินยังโหดอยู่ แต่ว่าอันนี้นะครับ Legend ของ Legend ของอาเซียครับคุณใส่ได้หมดเลย คุณไม่จำเป็นต้องใส่ทวิเฟสก็ได้ เพราะว่าของเนี่ยคุณใช้ได้หลายแบบ คุณอาจจะอาเซียบางครั้งไม่มีกุนซูก็ยังเล่นได้อยู่ คุณอาจจะเล่นเป็น item on ก็ได้ เอาเป็นอาเซีย sniper ก็ดี อาจจะเอาเป็นเอสเรียวปั๊ม item กับตัวละครได้เยอะ คุณอาจจะเอาเป็นวลาดิเมียร์ก็ได้ครับ ซึ่งอันนี้คือ Legend ผมจะบอกไว้เลยว่า Legend ของ comp อาเซียครับใช้อะไรก็ได้ จะเป็นโปโลคุณจะหยิบคุณหยิบได้หมดเลย Legend ทุกอันนะครับสามารถเล่นกับอาเซียได้หมดเลย ตามใจชอบเลยครับนะครับ Legend ใน comp นี้เท่านั้นที่มันไม่ได้เน้นของมากเกินไปเนี่ยและใช้ของได้หลากหลาย จะขอบอกเลยครับว่า Legend หยิบอะไรมาก็ได้เลย แต่แค่ในนี้ขึ้นเป็นดาเวนเพราะว่า วันก่อนยังเป็น League of Draven อยู่นะครับ ตัวละครถือของนะครับเป็นอาร์คชานได้จะดีมาก นอกจากเป็นชูริมาแล้วถือกุนสู้กับของอาเซียส่วนมากได้ดีด้วยครับ comp นี้ทำการเลยว่าแบบปกติได้เลยนะครับ comp เลยว่าแบบปกติจะมาเลยว่าแปดได้ง่ายครับ ซึ่ง comp นี้ใช้ตัวละครสี่บาทค่อนข้างเยอะ ต่อมานะครับเป็น comp Sorcerer แปด หรือว่า หก นะครับหกถึงแปดละกันก็คือ ถ้าคุณต้องการเป็นจอมขมังเวทต้นเกมเจอแต่มอสฮาโอเลียนาสเวนหรือว่าได้ตา Sorcerer นะครับมา comp นี้ได้เลย comp นี้ครับมันจะเป็น comp จอเวทแบบประจำ TFT เซตนี้ครับคือแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเจอตัวไหนเป็นตัวเวทก็จับมายัดหมดเลย ซึ่งมันจะมี สอง แบบครับแบบที่ หนึ่ง คือคุณไม่ได้ตา Sorcerer ซึ่งก็เล่นคล้ายๆกันอยู่ดี ถ้าคุณไม่ได้ตา Sorcerer นะครับในนี้ต่างแค่คุณอาจจะเอาแบบตัวละครแบบโอเลียนาออกตัวหนึ่งและใส่เป็นโซน่าแทนให้ติดเป็น Demacia แต่ผมจะเอาแบบหลักๆเป็นเวอร์ชันที่คุณได้ตาแล้วกันครับเพราะมันจะเก่งมากๆในบางรอบนะครับถ้าคุณได้ตะหลิวแล้วเอามาผสมกับเทียนะครับคุณจะได้ตา Sorcerer เป็น Sorcerer แปด comp นี้ครับก็คือง่ายๆครับให้ลักเป็นตัวละครแบก มันจะจี่แรงมากๆ แรงในแรงมากๆสเวนนะครับจะเป็นตัวแทงหลักเนื่องจากว่าสเวนนะครับพอเป็น Sorcerer เนี่ยมันจะบวกเลือดค่อนข้างเยอะและแทงได้นานมากๆ ส่วน carry รองนะครับถ้าไปถึงได้จะดีมากเป็นอาริลักนะครับจะ damage ไปนิดนึงที่เหลือก็ทำ damage ไปนะครับ Sorcerer damage เยอะใช่ไหมอารินะครับตอน cast สามครั้งเป็น damage วงกว้างเป็นคลื่นทั้งแบบเนี่ยมันจะทำการปิด job นะครับถ้าอาริสองดาวหรือว่าแบบอาริมี item สองสาม ชิ้น สามารถปิด job หรือคือฆ่าฝั่งตรงข้ามที่เหลือเนี่ยได้สบายมากเลยทีเดียว ถ้าคุณได้ตา Sorcerer นะครับผมแนะนำให้ใส่กับจาวันนะครับนอกจากว่าจาวันจะทำให้ติด Strategist แล้วยังมีโอกาสติดเป็น Demacia สาม ด้วย คือในนี้ครับเป็น Demacia สอง แต่ว่าในนี้ครับถ้าจะเป็น Sorcerer แปดเนี่ย Demacia มันจะเต็ม แต่ถ้าคุณเป็น Sorcerer หก อะไรแบบนี้จาวันไม่ได้มีตา ก็เอาแบบตัวละครอย่างที่บอกครับ เอาโอเลียนาหรือมาซาฮาออกก็ได้ตามใจชอบใส่เป็นโซน่านะครับ จะได้เอามาคู่กับเวลคอร์ดเป็น multicast และพอมีโซน่าลักจาวันปั๊บเราก็จะได้มีหัวหน้า Demacia นะครับลักก็จะได้มีไอเทมแสง หรือบางครั้งถ้าลักของเต็มอยู่แล้ว เจ โฟ นะครับก็จะมีไอเทมแสงก็ได้เหมือนกัน comp นี้นะครับค่อนข้างเล่นได้ง่ายในง่ายมากๆ ถ้าแบบคุณมีไอเทมเวทเยอะแล้วนะครับ legend คุณจะเอาเป็น Twisted Fate เอามาหาพวกแบบพวก Gunblade ลักต้องมี Gunblade นะครับสำคัญมากๆที่เหลือคือของเวทอะไรก็ได้ หรือคุณจะหาแบบพวกของในสเวนบ้าง หาแบบถ้วยบูชาให้แบบ buff เวทก็ได้ หรือว่าคุณจะเป็น legend อะไรก็ได้นะครับ เป็นไอเทมออนก็ได้เอามาใส่แบบมานาซาเน่เอามาใส่ sniper ลักตัวละครถือของนะครับเป็นมอสฮาได้จะดีมาก ตอนแรกผมจะให้เป็นทีโมเพราะว่าทีโมเป็นตัวละครที่แบบติดเอ่อ strategist คู่กับสเวนแล้วก็เป็น multicast คู่กับเวลคอร์ดแต่ว่าถ้าเราเล่นเป็น Sorcerer แบบเป็น สี่เป็น หก แล้วเนี่ยแบบถ้าคุณไม่ได้ตานะ ผมว่าทีโมไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าเราเสียดาย damage เวทที่ได้จากการเป็น Sorcerer นะครับดังนั้นถึงมอสฮาจะไม่ใช่ตัวถือของที่ดีที่สุด แต่ว่าน่าจะดีสุดในบรรดาทั้งหมดละเพราะว่าเวลคอร์ดเราก็ใช้โอเลียนาเราก็อาจใช้สเวนเป็นตัวหน้าอะไรแบบนี้ เราอาจจะให้ถือของยาก ซึ่งตัวถือของนะครับควรจะเป็น Sorcerer แต่ถ้าว่าคุณมีตัวละครถือของประจำอาจจะเป็นเคลอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ก็ถือของได้ตามใจเลยนะครับอาจจะเป็นโซน่าก็ได้ได้หมดเลยนะครับ comp นี้นะครับเป็น comp ที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับสามารถเล่นได้เลย อาจจะต้องการแค่ไอเทมหรือว่าต้องการตราสัญลักษณ์ Sorcerer นะครับทำการ level up แบบปกติได้เลย อย่างที่บอกนะครับหาลักหาจาวันหรือว่าหาอาริได้เลยจะดีมาก ต่อมาครับเป็น comp ทีโมตกใจเลยสิถึงแม้ comp นี้นะครับจะโดนหนักมากๆ โดนทั้งตัวละครโดน nerf ตัวละคร multicast โดน nerf ไอเทมโดน nerf ทางเทคนิคยังเล่นได้อยู่นะครับ ถ้าสมมติคุณเจอทีโมเยอะ เจอตัวละคร multicast เยอะ อย่าลืมนะครับ ถึงแม้ตัวละครเผ่าแล้วก็ตามนะครับ โดน nerf ไม่ได้แปลว่าเล่นไม่ได้ นอกจากมันโดนหนักมากๆจริงๆเนี่ยทีโมนะครับยังเล่นได้อยู่ แต่ว่าในนี้ครับคือคุณต้องเจอแบบทีโมสามดาวไปสี่ดาวเร็วมากๆ เจอทาริยาสามดาวด้วย เจอป๊อปปี้สามดาวเคลสสามดาวว่าไป คือคุณต้องเจอทีโมเยอะๆครับ ดังนั้นคือถ้าคุณจะเล่น comp นี้ได้ดี และไม่แพ้พวก comp ท้ายเกมเนี่ย การที่ทีโมมัน สาม ดาวและ สี่ ดาวเร็วเนี่ยครับจะค่อนข้างดี ก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับ เล่นให้ทีโมนะครับมาเยอะๆ ถือของเวทถือ blue buff ไป แล้วก็ที่เหลือนะครับก็ cast skill สองสามรอบไป ถ้าเป็น multicast ตัวละครที่เหลือนะครับก็เป็นกองหน้าถ่วงเวลาไประหว่างที่เห็ดทำการเผาทีละตัวทีละตัวนะครับ เห็ดไม่ได้โกงเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แบบเผาศัตรูตายภายใน สิบ วิ backline ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ตายภายใน สิบ วิอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าส่วนมากนะครับยังเล่นได้ดีอยู่ ก็คือเล่นได้บางเกม ถ้าคุณต้องการ comp ที่แบบคนไม่ค่อยเล่น หรือว่าคนเราเล่นไปแล้วทีโมนะครับเป็นหนึ่งใน comp ที่เล่นได้ดีมาก Legend นะครับเป็นอะไรก็ได้ครับ จะเป็น Twisted Fate หาของ blue buff เพื่อจะได้ cast เร็วๆหาของแบบของแท้งให้กับสเวนก็ได้ หรือว่าคุณนะครับจะเน้น roll ไปเลยเพราะ comp นี้นะครับเน้นตัวละคร สาม ดาว สาม ตัวใช่ไหมนะครับการหยิบรีซินมาเกี่ยวกับการ roll ก็ดีเหมือนกันนะครับ comp นี้นะครับจะทำการ slow roll หกอยู่แค่เลเวลหกนะครับตามที่เกินมาจาก ห้าสิบทำการสุ่มหาทีโมหาทาริยาหาเคลสหาสเวนหาป๊อปปี้นะครับให้เป็น สาม ดาว เพื่อติดยอร์เดนทีโมสี่ดาวครับ เป็นยอร์เดนเหมือนกันนะครับก็เป็นน้องทิตาน่านะครับ comp นี้นะครับจะคล้ายๆกับทีโมคือเราต้องการเป็นยอร์เดนเหมือนกันยอร์เดนสามและให้ทิตาน่านะครับเป็น สาม ดาว และคุณอาจจะแบบมีป๊อปปี้เวียโก้เมาไข่สามดาวไปด้วยก็ได้ พอไปงี้ปุ๊บนะครับถ้าทิตาน่านะครับไอเทมเยอะเป็นตัวละครยอร์เดนที่แข็งแกร่งที่สุดจะเป็น สี่ ดาวไปด้วย ซึ่งพอทิตาน่านะครับเป็น สี่ ดาว ยิงครบ สิบ นัดนะครับก็จะระเบิดเป็นลูกใหญ่นางโดน nerf มานะครับและเป็น comp ที่เอาจริงในบรรดาทั้งหมดเลยเนี่ยผมน่าจะเล่นน้อยสุดละเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบคือแต่ก่อนเรามีเซรีไงหรือว่ามีเอเฟริออสไอเทมคล้ายๆกันเป๊ะเลย เราสามารถที่จะแบบขยับไปเล่นเซรีไปเล่นเอเฟริออสได้เลยดีกว่าที่จะแบบมานั่งรอสุ่มหาตัวละครสามดาวสามตัว แต่ถ้าแบบรอบไหนคุณแบบเจอทิตาน่าเยอะมากๆ เจอเมาไข่แบบ สอง ดาว สอง ตัวเวียโก้แบบ สอง ดาว สองสาม ตัวใกล้ไป สาม ดาวแล้วอะไรเงี้ยก็มาเล่นได้นะครับ เพราะว่า comp นี้นะครับหลักๆก็แค่แบบป๊อปปี้เวียโก้เมาไข่ทิตาน่าสี่ตัวมีตัวละครถึง สี่ ตัวในการให้เป็น สาม ดาวนะครับทิตาน่านะครับก็ถือพวกกุนซูจอกเกาะไอเออะไรได้หมดเลยนะครับเมาไข่เป็นแท้งหลักก็ได้หรือป๊อปปี้นะครับเป็นแท้งหลักก็ได้ ผมให้มีตัวละครแท้งสองตัวไปเลยนะครับถ้าคุณมีไอเทมเหลือเพราะว่าเราแค่ถ่วงเวลาให้นานพอให้ทิตาน่านะครับทำการละลายฝั่งตรงข้ามแค่นี้ก็พอแล้ว Legend นะครับคล้ายๆกับทีโมเลยเป็น Twisted Fate หากุนซูหาจอเกาะให้กับทิตาน่าก็ได้ หรือจะเป็นลีซินทำการเน้นสุ่มนะครับให้เจอตัวละคร สาม ดาวเร็วๆก็ได้ วิธีการเลยว่านะครับจะมีเอาจริงมี สอง แบบแต่หลักๆที่ง่ายๆแล้วกันคือการ slow roll ห้าก็คือการที่ไม่ต้องเอาเวลนะครับอยู่แค่เลเวลห้าไว้ แล้วก็ตามที่เกินมาจาก ห้าสิบ ก็ทำการสุ่ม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 ค่อยๆสุ่ม แล้วก็รอเพิ่มเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็สุ่มสุ่มสุ่มหาเวียโก้เมาไข่ป๊อปปี้ทีน่านะครับให้เป็น สาม ดาวให้จงได้ หรือมันจะมีวิธีนะครับที่ชื่อว่า hyper roll ซึ่งคุณนะครับจะทำการเก็บตังค์เยอะๆนะครับจนกว่าจะถึงรอบสุดท้ายไม่กด level up เลยห้ามกดแม้แต่รอบเดียว ซึ่งรอบสุดท้ายนะครับที่คุณจะเป็นเลเวลสี่ก่อนที่จะมาสู่เลเวลห้านะครับก็คือจะเป็นประมาณรอบสามขีดหนึ่ง สามขีดหนึ่งนะครับคุณเก็บตังค์ให้เยอะๆเจ็ดสิบ แปดสิบว่าไป พอสามขีดหนึ่งปุ๊บรอบต่อไปคุณจะอัพไปเลเวลห้าโดยธรรมชาติละทำการสุ่มหมดตัวเลยแบบรวดเดียวในรอบเดียวเลยด้วยความรวดเร็ว เอ พี เอ็ม หาทิศสามดาวป๊อปปี้เบาไข่เวโก้นะครับให้เป็นสามดาวให้เลยจงได้ วิธีนี้นะครับจะดีกว่า solo roll ในแง่ของการหาตัวเพราะว่าที่เลเวลสี่นะครับคุณมีโอกาสเจอตัวหนึ่งบาทมากกว่าที่เลเวลห้านะครับมันจะหายไปแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าคุณไม่เจอปั๊บเนี่ยคุณอาจจะแพ้ที่ แปด ที่ เจ็ด ไปเลยก็ได้ เพราะว่าคุณใช้ตังค์หมดแล้ว กว่าจะมาเก็บตังค์แล้วตัวละครเราก็แบบเป็นตัวละครแบบถูกๆ อาจจะแพ้ไปได้เลยก็ได้นะครับดังนั้นครับถ้าคุณต้องการความท้าทาย hyper roll เลยก็ได้ หรือว่าถ้าคุณต้องการ safe safe ก็ทำการ slow roll ห้า ปกติไปเลยก็ได้นะครับ comp ซีน่านะครับถือว่าน่าเล่นมากๆ ต่อมาเป็น comp วอยนะครับเป็น comp วอยไคสาอันนี้จะเป็น comp วอยแบบ หก แล้วก็มีเวลามีตาบวกหนึ่งเป็นวอยแปดได้เลยนะครับ เล่นเหมือนกันเปี๊ยบเลยก็คือเป็นบอร์ดตามนี้เลยนะครับ ถ้าคุณมีวอยหกก็เล่นได้อยู่ แต่ว่าส่วนมากวอยหกจะ top สี่จะจะที่ สี่ ที่ สาม อะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าท้ายเกมเนี่ยตัวละครมันจะยืนได้ไม่นานพอให้เรามี damage มากพอนะครับ แต่ถ้าแบบคุณเจอวอยแปดหยิบเอิร์ฟมาได้ตาสัญลักษณ์วอยอะไรแบบนี้ไปเรียกบาลอนออกมา คุณมีโอกาสที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ได้สบายๆเลยนะครับ ก็คือแต่เล่นเหมือนกันเลยครับไคสานะครับเป็นตัวละคร carry ใส่กุนซูโมเรโลของเวทอะไรได้หมดเลย แท้งหลักนะครับเป็นโชกาจะดีมาก เพราะว่าในไง comp นี้นะครับเวลาเรามีลูกไอ้ลูกสัตว์เลี้ยงวอยอ่ะที่มันเสกออกมาเนี่ยมันมีซีซีนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างมีเลือดเอาไว้แทงอยู่เลยนะครับแทงก็คือจะมี สี่ ตัวคาซาดินสัตว์เลี้ยงวอยโชกาแล้วก็เล็กไซนะครับแล้วก็เอาจริงๆมีโอกกับเบเวตคอยยืนหน้าไปด้วย พูดถึงโอนะครับโอจะเป็นตัวละคร carry รองใส่พวก ไอ อี บัตเตอร์ไททันก็ได้ หรือดีสุดนะครับถ้าคุณเจอตาวอยใส่โอเลยนะครับถ้าคุณใส่โอปั๊บที่มันจะพอดีเพราะคุณนะครับที่เลเวลแปดคุณจะมีวอยเจ็ดตัว บวกโอเข้าไปเป็น Challenger คู่กับไคสะก็จะเป็นวอยแปดพอดี ไม่ต้องแบบมานั่งใส่แบบตัวละครเพิ่มเติม ถ้าคุณให้ลักแบกอะไรอย่างนี้ลักมันไม่ได้เป็นวอยอยู่แล้ว และที่มันที่ที่มันจะเต็มคุณต้องแบบไปเลเวลเก้าในการฟิตให้ได้เล่นบาลอนอะไรเงี้ยครับมันจะยากนิดนึงนะครับไคสะเป็นตัวแบกโอเป็นตัวละครรองโอเป็นตัวละครถือตาวอยก็ได้ ถ้าคุณไม่เจอตาวอยอย่างที่บอกนะครับก็เล่นแบบเป็นวอยหกก็ได้ อาจจะใส่ตัวละครแพงอย่าง อาจจะเป็นไซออนค่ะอาจจะเป็นคาซันเต้หรือว่าอาจจะเป็นเบลเวตมาช่วยแบกเองเลยก็ได้เบลเวตสองดาวช่วงท้ายเกมก็ได้เหมือนกันนะครับ Legend นะครับเป็นเอิร์ฟได้จะดีมากถ้าคุณจะไปวอยแปดเพราะว่าใน comp วอยนะครับ win condition ในการที่แบบจะชนะเนี่ยมันคือได้ตาวอยนะครับหยิบเอิร์ฟมาก็จะดีมากนะครับตัวละครถือของเป็นใครก็ได้หมดเลย เป็นทีโม่เป็นใครได้หมดเลยนะครับในการถือของรอไคสะมาครับ comp นี้ครับทำการเลยว่าแบบปกติหาตัวละครแพงๆท้ายเกมได้ครับมาสู่ comp สุดท้ายนะครับแล้วนี้นะครับเป็น comp ที่ผมไม่เลยครับว่าน่าจะเล่นยากที่สุด ไม่ได้เล่นยากเพราะว่า comp มันใช้อะไรซับซ้อนนะครับแต่ว่ามันเล่นยากเพราะว่าเซรีนะครับโดน nerf หนักที่สุดละในบรรดาตัวละครทั้งหมดเซรีนะครับมีการโดน nerf ให้ damage นะครับตอนที่เป็นร่างแบบร่าง skill อะ เบาลง และเวลาฆ่าได้ครับ ปกติถ้าเป็น patch ที่แล้วครับ เวลาเซรีฆ่าได้เนี่ย เวลามันฆ่าปุ๊บแล้วเวลาในการที่ติดลากตีแล้วมันช็อตชิ่งอ่ะ มันจะรีใหม่ จากแบบตอนแรก ห้า วิ เป็น สี่ เป็น สาม เป็น สอง วิฆ่าได้ปุ๊บกลับมา ห้า วิใหม่ ตอนนี้ครับเพิ่มเป็น หก วิ แต่ว่าฆ่าได้ปุ๊บมันไม่รีให้แล้ว ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยครับมันทำให้เซรีนะครับ ดี พี เอส หรือว่า damage หายไปค่อนข้างเยอะมากๆ เวลาคุณเล่น comp เซรีคุณต้องการพึ่งไอ้ตรงเนี้ยเวลามันฆ่าแล้วมันรี skill เนี่ยค่อนข้างบ่อย ซึ่งพอมาทำงี้ปั๊บนะครับและ skill ก็เบาลงด้วยมันโดน nerf มาเล่นยากมากๆ และ comp นี้นะครับเป็น comp ที่ค่อนข้างเน้นจบภายใน สิบห้า วิ ซึ่งแท้งเนี่ยเราน้อยอยู่แล้ว พอมาเซรีโดน nerf อีก damage หายเลยเล่นยากนะครับเซรีเอาจริงๆถ้าคุณไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ได้แบบ ชอบความท้าทายก็แนะนำไม่ให้มานะครับ เพราะว่า comp นี้ใช้ของเดียวกับ Aphelios ใช้ของคล้ายๆกับทิตาน่าใช้ของคล้ายๆกับอาเซียนิดนึง เล่นยากสุดแต่มันเล่นยากสุดนะครับแต่นะครับถ้าคุณ ไม่ได้เจอ Gunner เยอะไม่ได้เจอเซรีเยอะนะครับก็อย่ามา comp นี้เลยจะดีกว่า แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าคุณเจอเซรีสองดาวเร็ว ไอเทมดีตัวละครแบบเซจูสองเออร์กอดสองมีเซนน่ามีไฮเมอร์เจสสองอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้สบายมากครับ แต่ว่ามันจะ drop ลงกว่าแต่ก่อนนะครับ เพราะว่าโดน nerf หนักสุดนั่นเอง เอาจริงไม่ได้แค่โดน nerf ธรรมดา เป็นการโดน rework ให้แบบกากลงไปด้วย comp นี้นะครับ Legend เป็น Twisted Fate หาของให้กับเซรีเหมือนเดิม ตัวละครถือของต้นเกมนะครับ จะเป็นจิงหรือว่าจะเป็นทิตาน่าก็ได้ ผมแอบชอบจิงถือของมากกว่า เพราะมันชนะช่วงกลางเกมได้มากกว่า เพราะว่าจิงมันจะเป็นซอน ถ้าคุณได้แบบตาซอนที่แบบยิงเร็วขึ้น ตาซอนยิงแรงขึ้น ตาซอนที่แบบยิงโอกาสเพิ่มอีกนัดนึงอะไรเงี้ย มันจะคุ้มครับทิตาน่ามันไม่ได้เป็นซอนไง แต่ว่าคุณต้องการจิงสำรองด้วยนะครับ แทงหลักนะครับเป็นเซจูนี่แทงรองนะครับหรือว่าตัว damage รองก็ได้ ทู in วัน เป็นเออร์กอตนะครับถ้าคุณเจอเซนนา comp นี้นะครับจะโหดมากๆ ถ้าคุณเจอไฮเมอร์ comp นี้นะครับจะโหดมากๆ ถ้าเจอเซนนานะครับวางตรงข้ามกับเซริพอเซนนานะครับใช้ skill เป็นเหมือนกับเป็นคลื่นทั้ง map เซริจะได้โล่จากเซนนาไปด้วย ซึ่งเซนนานะครับความสามารถของรีดีเมอร์เผ่าของเซนนาพอตัวละครนั้นก็ตามนะครับได้โล่ซึ่งมาจาก skill นางด้วยเนี่ยจะตีเร็วขึ้นนะครับจนกว่าจะจบรอบนั้นเลยทีเดียว comp นี้นะครับก็จะเล่นได้ดีขึ้น ซึ่งเอาจริงจะเป็น comp ที่ผมยังฝืนกดอยู่แหละไม่ได้ถึงกับแบบเล่นยากเกินขนาดนั้น เป็นไงบ้างครับทุกคนไม่มี comp กาเลนไม่มี comp เดมาเซียเจ็ดอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้พักไปก่อนโดน nerf เยอะเกินเลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมอาจจะพลาด comp บาง comp ไปนะครับอาจจะแบบมี comp ลับแบบลักลอยหกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับถ้าใครมี comp เพิ่มเติมที่ผมนะครับอาจจะยังไม่ได้เล่นนะครับมาคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยรอดูอยู่นะครับว่าแต่ละคนนะครับมี comp อะไรแปลกๆมี comp อะไรโยนๆที่ผมนะครับไม่เคยเห็นกันมาบ้างขอให้ทุกคนนะครับเล่น TFT Set เก้าให้สนุกนะครับเราผ่านพ้นจาก League of Draven มาแล้วกดแต่ Draven ทั้งห้องอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีแล้วตอนนี้นะครับก็กระจายกระจายกันไป คนกลับไปหาเอสเรียวบ้าคนกลับไปหาทวิตเฟสไปหาออนโปโลต่อก็มีนะครับแต่นะครับขอให้เล่น TFT Set เก้าให้สนุกนะครับและเจอกันในเกมหรือว่าคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย